สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่เราสนใจกันนะครับ วันนี้เราหยิบยกประเด็นสุขภาพที่ ผู้หญิงหลายคนอาจเคยเจอหรือกำลังสงสัยอยู่ นั่นคือภาวะตกขาวผิดปกติ ซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะ แต่ว่าสำคัญมากต่อความเข้าใจเรื่องสุขภาพของเรา แหล่งข้อมูลหลักที่เราจะมาสำรวจกันวันนี้ ก็คือบทความชื่อเช็คด่วน ตกขาวผิดปกติ เสริมด้วยโปรไบโอติกจาก Winona Probio ซึ่งเขานำเสนอแนวทางที่น่าสนใจนะครับ คือการใช้โปรไบโอติกเข้ามาช่วยดูแลภาวะนี้
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาลงรายละเอียดกันว่า ภาวะตกขาวผิดปกติที่บทความพูดถึงเนี่ย มันมีลักษณะยังไง แล้วสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่ แล้วก็แนวคิดเรื่องการใช้โปรไบโอติกที่ว่าเป็นจุลินทรีย์ดีเข้ามาช่วยเนี่ย บทความนี้ให้ข้อมูลเชิงลึกไว้อย่างไรบ้างนะคะ รวมถึงมีการอ้างอิงถึงแหล่งข้อมูลไหนด้วย เพื่อสนับสนุนแนวคิดนี้ค่ะ
น่าสนใจมากครับ เอาล่ะ มาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า ข้อมูลในบทความชี้ว่า ภาวะตกขาวผิดปกติเนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย ลักษณะสำคัญที่สังเกตได้ง่าย ๆ เลยก็คือ ตกขาวที่มันเปลี่ยนไปจากปกติ อาจจะมีสีเขียว สีเหลือง หรือบางทีก็เป็นสีน้ำตาลขุ่น
อืม ค่ะ
ๆ นอกจากสีแล้ว เรื่องกลิ่นก็เป็นสัญญาณสำคัญนะครับ อาจจะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าส่งผลต่อความมั่นใจในชีวิตประจำวันได้มากทีเดียว
มาก ๆ เลยค่ะ
แล้วบางรายอาจมีอาการคัน หรือแสบร้อนบริเวณช่องคลอดร่วมด้วย อันนี้ก็คงจะ สร้างความไม่สบายตัวชัดเจนเลย
ถูกต้องค่ะ และสิ่งที่บทความเน้นย้ำคือ สาเหตุเบื้องหลังอาการเหล่านี้มีความหลากหลายมาก มีตั้งแต่การติดเชื้อแบคทีเรียบางชนิด การติดเชื้อรา หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนในร่างกาย ซึ่งปัจจัยทั้งหมดนี้มันส่งผลกระทบโดยตรงเลยนะคะ ต่อที่เรียกว่าสมดุลของจุลินทรีย์ที่อยู่ในช่องคลอดตามธรรมชาติ ซึ่งตรงนี้เองที่บทความเขาเชื่อมโยงไปสู่เรื่องของโปรไบโอติก ก็คือกลุ่มจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มแลคโตบาซิลลัสนะคะ ที่บทความระบุว่ามีบทบาทสำคัญในการสร้างกรดแลคติก ช่วยควบคุมความเป็นกรดด่างให้เหมาะสม แล้วก็มีกลุ่มบิฟิโดแบคทีเรียมด้วย ซึ่งช่วยในเรื่องการปรับสมดุล แล้วก็อาจจะเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันบริเวณนั้นค่ะ
อ๋อครับ พอเข้าใจเรื่องสาเหตุและความสำคัญของสมดุลจุลินทรีย์แล้ว ก็ยิ่งอยากรู้เลยครับว่า แล้วตามข้อมูลในบทความนี้เนี่ยโปรไบโอติกมันเข้ามาช่วยจัดการกับปัญหาตกขาวผิดปกติได้ยังไงบ้าง คือกลไกที่บทความอธิบายไว้นี่เป็นยังไงครับ
ค่ะ บทความอธิบายกลไกไว้หลายด้านเลยนะคะ อย่างแรกคือโปรไบโอติก โดยเฉพาะแลคโตบาซิลลัสเนี่ยจะเข้าไปช่วยเพิ่มจำนวนจุลินทรีย์ดีในช่องคลอด พอจุลินทรีย์ดีมีมากขึ้น มันก็จะเกิดการแบบว่าแย่งชิงพื้นที่แย่งสารอาหารกับพวกเชื้อก่อโรคค่ะ อย่างที่ 2 คือการสร้างสภาวะที่ไม่เหมาะกับการเติบโตของเชื้อก่อโรค อย่างเช่นการสร้างกรดแลคติกนั่นแหละค่ะ ที่ทำให้ช่องคลอดมีความเป็นกรดอ่อนๆตามธรรมชาติ อย่างที่ 3 บทความยังบอกด้วยว่าโปรไบโอติกบางชนิด อาจจะช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันเฉพาะที่ให้ทำงานดีขึ้น
อือหือ
และอย่างที่ 4 คือ มีส่วนช่วยบรรเทาอาการไม่พึงประสงค์ต่างๆ ที่ว่ามา อย่างอาการคัน แสบร้อนหรือกลิ่นผิดปกติได้ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อฟื้นฟูแล้วก็รักษาสมดุลของจุลินทรีย์ในช่องคลอดให้กลับมาเป็นปกติค่ะ
ฟังดูมีกลไกที่น่าสนใจหลายอย่างเลยนะครับ แล้วนอกจากการใช้โปรไบโอติกแล้ว บทความได้ให้คำแนะนำอื่นๆ เพิ่มเติมไหมครับ ในการป้องกันหรือดูแลตัวเองควบคู่ไปด้วย
มีค่ะ มีแน่นอน บทความไม่ได้มองแค่การแก้ปัญหานะคะ แต่ยังให้ความสำคัญกับการป้องกันด้วย โดยแนะนำเรื่องพื้นฐานแต่สำคัญมาก ๆ เลยคือ การรักษาความสะอาดบริเวณจุดซ่อนเร้นอย่างถูกวิธี เน้นการใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่อ่อนโยนจริง ๆ แล้วก็หลีกเลี่ยงสบู่หรือผลิตภัณฑ์ที่แบบด่างสูงๆ หรือมีน้ำหอมแรงๆ เพราะพวกนี้อาจจะไปรบกวนสมดุลตามธรรมชาติได้ค่ะ
ครับครับ
นอกจากนี้ยังแนะนำเรื่องการเลือกทานอาหารที่มีโปรไบโอติกตามธรรมชาติ อย่างพวกโยเกิร์ตหรือกิมจิอะไรแบบนี้ค่ะ หรืออาจจะพิจารณาเสริมด้วยผลิตภัณฑ์โปรไบโอติกโดยตรงไปเลยก็ได้ แล้วก็มีอีกข้อที่น่าสนใจ คือการเลือกสวมใส่เสื้อผ้ากางเกงชั้นใน ที่มันโปร่งสบาย ระบายอากาศได้ดี ไม่รัดแน่นเกินไป
อ๋อครับ เพื่อลดความอับชื้น
ใช่ค่ะ ลดความอับชื้น ซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งที่เอื้อต่อการเติบโตของเชื้อก่อโรคค่ะ
ครบถ้วนดีครับ ทั้งวิธีแก้ปัญหาแล้วก็วิธีป้องกัน แล้วเรื่องความน่าเชื่อถือของข้อมูลล่ะครับ บทความนี้มีการอ้างอิงถึงแหล่งข้อมูลวิชาการอื่นๆ บ้างไหมครับ
มีค่ะ จุดนี้ก็น่าสนใจ บทความมีการอ้างอิงถึงแหล่งข้อมูลภายนอกด้วย เช่น ข้อมูลจากNational Institutes of Health หรือ NIH ซึ่งเป็นสถาบันวิจัยด้านสุขภาพแห่งชาติที่สำคัญของสหรัฐนะคะ แล้วก็ยังมีการอ้างถึงวารสารทางการแพทย์อย่างเช่น Journal of Clinical Microbiology แล้วก็ American Journal of Obstetrics and Gynecology ซึ่งก็เป็นวารสารที่ตีพิมพ์งานวิจัยในสาขานี้โดยตรงเลย เพื่อสนับสนุนข้อมูลเกี่ยวกับบทบาทและประโยชน์ของโปรไบโอติกต่อสุขภาพช่องคลอดค่ะ
อืม
นอกจากนี้บทความยังได้ยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์โปรไบโอติกที่มีขายในไทย อย่าง Winona Probio โดยระบุว่าเป็นทางเลือกหนึ่งที่มีจุลินทรีย์สายพันธุ์ที่กล่าวถึง แล้วก็มีคุณภาพตามข้อมูลที่อ้างอิงมาค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าข้อมูลพยายามเชื่อมโยงกับหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่มีอยู่ สรุปแล้วจากการสำรวจข้อมูลในบทความนี้ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือ ภาวะตกขาวผิดปกติเนี่ยมันสัมพันธ์กับสมดุลจุลินทรีย์ในช่องคลอดจริง ๆ และโปรไบโอติกก็เป็นแนวทางหนึ่งที่บทความนี้นำเสนอว่า อาจจะมีส่วนช่วยในการฟื้นฟูและรักษาสมดุลนั้นได้ ควบคู่ไปกับการดูแลสุขอนามัยที่เหมาะสมด้วยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ชี้ให้เห็นความสำคัญของการทำความเข้าใจระบบนิเวศจุลินทรีย์ในร่างกายของเรานะคะ และจากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ ก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจให้เราได้คบคิดต่อยอดนะคะ ว่าการใส่ใจดูแลสมดุลของจุลินทรีย์ในส่วนต่างๆ ของร่างกาย ไม่ใช่แค่เฉพาะในช่องคลอดเท่านั้น แต่อาจจะรวมถึงในลำไส้หรือบนผิวหนังด้วยซ้ำมันอาจจะส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวมในมิติอื่น ๆ ที่เราอาจไม่เคยคาดคิด หรือว่ายังไม่ได้ให้ความสำคัญเพียงพอ มันจะเป็นไปได้ยังไงบ้าง
เป็นมุมมองที่น่าสนใจชวนให้ไปศึกษาเพิ่มเติมจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกนะครับ
ยินดีค่ะ
และขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดการสำรวจข้อมูลที่น่าสนใจในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ